สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยพอดีว่า TikTok ปิดการมองเห็นน่าจะเกือบเดือนเลยนะครับเนี่ยก็เลยจะอัดเป็นคลิปแรกเลยละกันพอดีว่าพี่ๆท่านใดเห็นนะช่วยแสดงความคิดเห็นให้เก่งหน่อยนะครับพอดีเลื่อนไปเจอพระคำข้าวนะครับงานเรียนแบบชุดหนึ่งเลยนะต้องบอกว่าชุดหนึ่งเลยนะแบบเนียบเลยนะครับแบบว่าสวยมาก ก็นี่นะครับด้านหลังเก่งเลยเห็นไหมครับอันนี้ไม่ได้ปามาสพระนะครับพอดีว่าเป็นของเรียนแบบก็เลยกล้าเอามาขึ้นข้างหลังให้พี่ๆดูนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันครับว่ามันเก๊ยังไงนะครับสำหรับใครเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับแสดงความคิดเห็นให้เก่งหน่อยละกันกดหนึ่งหนึ่งมาให้เก่งหน่อยละกันนะครับเนาะถ้าเห็นวิดีโอนี้นะครับพอดีว่า TikTok ปิดการมองเห็นเลยไม่ได้ทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเรียนแบบอย่างไงนะครับ นี่นะครับชุดนี้พอดีว่าเก่งเป็นเลื่อนเจอมาก็เลยเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนี่นะครับจะเป็นพระคำข้าวทั้งหมดเลยนะครับที่พี่ๆเห็นนี่จำนวนเก้าองค์เป็นพระคำข้าวงานเรียนแบบทั้งหมดเลยนะครับจำได้ไหมครับที่เก่งบอกไปว่าพระคำข้าวของเก๊พระหางหมากของเก๊นะครับ ที่เก่งเคยบอกไปเห็นไหมครับจะมีจุดเห็นไหมครับมีรูเห็นไหมรูมดเห็นไหมครับหนึ่งเลยนะครับชุดนี้ผิวไม่ได้นะครับชุดนี้จะเป็นพิมพ์พระบาทขีดทั้งหมดเก้าองค์นะครับ นี่นะครับผิวท่านไม่ได้นะครับแต่พิมพ์ค่อนข้างที่จะทำได้สวยนะครับ อ่าพี่ๆท่านใดที่เป็นแล้วก็ เลื่อนผ่านไปก่อนได้นะครับเก่งมั่นใจว่ามีพี่ๆหลายท่านที่ยังไม่ทราบนะครับก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับเห็นไหมครับองค์พระนี่สมบูรณ์เลยนะครับแต่หนึ่งจำให้ดีครับผิวพระหลวงพ่อจะไม่ใช่แบบนี้ครับพยายามดูของแท้บ่อยๆนะครับอ่ะสองนะครับอย่างที่เก่งบอก พระคำข้าวเก๊พระหางมากเก๊นะครับถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะสังเกตเห็นนะครับจะมีรูมดรูมดรูมดเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวเก่งขึ้นให้ดูนี่เป็นรูมดเห็นไหมครับนี่ด้านหลังนี่ชัดเลยนะครับรูมดเยอะมากอย่างที่เก่งเคยแจ้งเลยสามลักษณะเห็นไหมครับลักษณะผิวนะครับของท่านนะครับจะคล้ายๆเหมือนของแท้จะเป็นลักษณะพิเศษจะขึ้นมวลสารผุดออกมาจากเนื้อนะครับหรือว่าจะเป็นปุยขุยยังไงก็ได้นะครับแต่สังเกตดีๆครับชุดนี้จะเป็นเหมือนเม็ดแป้งนะครับเม็ดแข็งกระด้างเห็นไหมครับขึ้นตามผิวพระนะครับอันนี้เจตนาเหมือนจะตั้งใจทำให้พระเกิดมวลสารนะครับ นี่นะครับ ก็ไปเลื่อนเจอพอดีก็เลยลองเอามาทำคลิปให้พี่ๆไว้รับชมกันแล้วกันครับพอดีว่า TikTok ก็ปิดกั้นการมองเห็นนะครับเลยไม่ได้ทำคลิปลงเลย สำหรับท่านใดนะครับมีพระเครื่องนะครับพระบูชาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับสามารถส่งมาได้ที่นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ ด้านบนเลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก สาม เจ็ด สี่ สี่ สาม นะครับเก่งยินดีรับเช่านะครับทุกรุ่นราคาตรงกันได้เจอกันแน่นอนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีนะครับ